ตาจังเอามาให้หลาน มันเต็ม รถเต็ม โอ้ ได้สามคันสบายเลยรถอะ นั่นอะ
เอาง่ายๆ อะ สามคันตู้ได้หมด
เออ สามคัน จะออกตัวใดเนาะ อยู่นี่เนาะ สามคันนี่เนาะ เอา ก็มีแต่เลข 4 47 47 14 44 อันนี้ 18 17
คัน 17 18 แต่ว่า
คันอัน ฮุนได ฮุนไดนั่น 17 18 อันนี้ 18 17 กลับกัน
ปีกายลงมาเป็นกันไปติดคันหนึ่งขี่เครื่องปีเป็นตำรวจท่วง
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคน ดินแดนพระเจ้าใหญ่ซำสูง เดินตามความฝัน จากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่ง ข้อยสิเฮ็ดไก่ให้ลูกนั่นข้อยได้วันนี้ 47 จ้ายาย ว่าซั่นเพิ่นว่า ขอให้มันหมานทุกคนเด้อมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดได้ตัวใดดี เคยบอกก็บอกข่อยแน่ นี่บอกข่อยแน่ ให้ข่อยถืกนำแน่นี่ พี่น้อง ข่อยเป็นคนบ่มีสิ้นแน่นี่เด้
เลขมันสิได้
บ่ได้เล่นเลข ซื้อแต่ลอตเตอรี่ <laughs> หลานดึงให้ก็เอาพี่น้องเอ้ย บ่มีคำโตมักจักโตเด้ล่ะ หังหลานดึงหังเอาเลย ขอวอนปู่ใหญ่ซำสูง โปรดเมตตา อีหล่าแน่เด้อ ไปล้างใส่ อยู่นี่มีไหมล่ะ
ไปหม่องเก่าเลย ใกล้ๆ มันก็ไปอยู่เทิงหม่องเก่าตัว
อ๋อ อ๋อ ที่เก่า ไปล้างเลยค่ะ
พี่ชายกลับมาไปกี่ล้างเนี่ย พี่ชายข้างในสะอาด ทั้งหมดก็ต้องล้างหมดเลย ด้วยอะ
โอ้ย สาธุเด้อ แม่รวยแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ย ใส่ผู้ใดได้ตัวใด 157 บ่ แม่บีล่ะ บ่ค่ะ แม่บีก็อยู่ในกล้องนี่นะ ย่างไปย่างมาอยู่นี่ล่ะ ลาวซักผ้า ลาว
หมอทำบี
หมอทำบีมื้อนี้เลขตัว ว่ามันเบิ่งเลขติมื้อนี้ <laughs> บ้านเลขที่แม่นค่ะ 97 ก็ดีอยู่ 157 เจ้าถืกซุงวดบ่ งวดนี้ข้อยสิซื้อนำ ขอบคุณค่ะ คนเรามันไม่มี มันบ่มีเมียงพอ นี่แต่เมียงพ้น เพราะว่าเราได้ เราก็บริจาคหรือว่าเราก็จ่ายเหมือนกัน บ่แม่นว่ามาเก็บเด้ ถามว่าเงินเก็บมีบ่ บ่มีเงินเก็บเด้ มีแต่เงินกินไปวันๆ อย่างเงี้ย อย่างสมมุติเนี่ย จั่งลูกเนี่ย คันเขาบ่หาซื้อจั่งซี้ เขาก็บ่ยั้งเด้ แล้วเขาก็หมด หมดไป เขาก็ต้องหาอีกจั่งซี้แหม ข้อยสิหาคือกันกับลูกคือกันนี่ล่ะ ถ้าบ่หามันบ่มีเด้พี่น้อง มานอนกินของเก่าอยู่นี่ก็บ่ถืกเนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ เลขผู้ลางคนก็บ่ทันได้จักเนาะ 998 97 ฮะ ยัง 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 กำลังให้เขาเจ้าลุ้นเลขรถสามคันนี่อยู่ มันสิออกตัวใดนี่
โอ้ มันก็บ่ายโมง
สิไปบ่ายใด
ผมสิออกไปเลยบัดนี้
ให้เรานำก้นไปเอา
ยังครับ
มันมานเด้อค่ะ 47 47 โอ้ย ลูกเขยข้อยสิไปบ้านละ โอ้ย น่าฝากแม่แตนหรอก น้องแม่สมกับหัวตะเฮ็ดมื้อเช้านี่ ลืมกุญแจ <laughs> หมู่เจ้าอย่าลืมซื้อตัวกลับเด้อเพิ่น
ไม่กับของเอ็มนั่น
อันชีวิตเราซื้ออันนั้นมาใส่ให้ อันเก่าล่ะ แต่ว่าเราซื้อเนี่ยของ
เพิ่นนั่น เพิ่นย่างไปบอกเลขหมู่เจ้า 47 บัดนี้เพิ่นย่างกลับมาก็ซื้อนี่แหละ กลับ 74 นี่แหละ <laughs> 47 74 ป้าเราสะเออ ท่านได้เซา ท่านได้เซาอยู่ตินั่น
มันอันเซาแล้วก็เป็น
ติ สะเออตะโดนๆ หมด ในหมู่บ้าน ใช่ค่ะ
เออ ต้องขึ้นกัน กันเป็นจังซี่ ฮอดขวบอาทิตย์พุ้นละแม่ สิเซา
เอา บ่
แม่ มันเคยเป็น
เขาเจ้าว่าเอ็นท้องนี่นั่น
มื้อแลงนี่มาจุ
<laughs> มื้อแลงสิได้มาจุ มาง่ายบ่แม่ สิเฮ็ดไก่ไว้นะ
มาง่ายอยู่บ่ 6 โมง 6 มากินข้าวแลงอยู่
โอเค สิผัดไก่กระดูกมันก็ต้มซดน้ำ
อยากกินผัดเผ็ดไก่
เออ แล้วข่อยเบิ่งผักกันนะคะ มันอันนั้นก็ซื้อเขามา
ตอนใต้น้ำกินคือดีคัก
พ่อซื้อมาอีกมา สิแหะเอาแต่เนื้อ เนื้อ เนื้อ แล้วก็กระดูกมันสิต้มมันนะ ต้มซดน้ำ
ไก่ที่แซ่บ
ล้น ล้นซะก่อนจั่งผัดจั่งแซ่บ ไก่
ล้วน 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 กว่ามันแข็ง
ไปแล้วพี่น้อง ไปสารคามหายาแล้ว สองขา สองเต้าไปใส่แม่แตน เพิ่นหัวตะเข้ามาก็มี
จะได้กินง่าย
ฮะ เทเอาอีกเนาะ มันจั่งเลี้ยวได้เนาะ เกิดฝนตกมันเละได้นั่น เทให้มันตรงไปหาต้นไม้เลยพ่อ นั่น ไปแล้วพ่อบอย พ่อบอยไปสารคาม
แล้วสีไม่ตีเส้นนี้ ตีเส้นตรงไปตรงมัน
<laughs> เอามาติล่ะ เจ้าสเปรย์มา